นี่คือสภาพซากปรักหักพังของพระธาตุโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม หลังเกิดเหตุองค์พระธาตุพังถล่มลงมาเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ส่งผลให้โครงสร้างพระธาตุได้รับความเสียหายทั้งหมด ขณะนี้พื้นที่อยู่ในความดูแลและความรับผิดชอบของกรมศิลปากร พระธาตุโนนตาลเป็นโบราณสถานสำคัญของอำเภอท่าอุเทน สร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระธาตุพนม มีลักษณะเรือนธาตุสองชั้นก่ออิฐตันขึ้นไปจนถึงยอด ซึ่งเป็นรูปแบบการก่อสร้างที่นิยมในยุคนั้น อย่างไรก็ตามโครงสร้างดังกล่าว ส่งผลให้เกิดการสะสมน้ำหนักและความชื้นภายใน เมื่อปี 2566 เจ้าหน้าที่พบรอยแตกร้าวและการโก่งตัวของผนังองค์พระธาตุทั้ง 4 ด้าน สำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานี จึงได้เข้าดำเนินการรัดรอบเสริมความมั่นคงบริเวณเรือนธาตุ พร้อมตรวจสอบการทรุดเอียงโดยวิศวกรของสำนักสถาปัตยกรรม ซึ่งขณะนั้นยังไม่พบการเอียงตัวเพิ่มเติม กระทั่งในวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา องค์พระธาตุได้พังถล่มลงมาโดยสมบูรณ์ ภายหลังการตรวจสอบบริเวณภายในพบโบราณวัตถุและศิลปวัตถุรวม 9 รายการ จำนวนทั้งสิ้น 18 ชิ้น ขณะนี้กรมศิลปากรกำลังดำเนินการเก็บรักษาและเตรียมเข้าสู่กระบวนการปฏิสังขรณ์ในลำดับต่อไป ทั้งนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวยังสามารถเยี่ยมชมซากโบราณสถานได้จากบริเวณด้านนอกเขตที่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรกำหนด โดยพื้นที่ดังกล่าวได้มีการจัดทำแนวกั้นเพื่อความปลอดภัยและรักษาสภาพโบราณสถานไว้ตามหลักวิชาการ